คู่นะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้นะคะน่าเอ็นดูน่ารักมากเลยนะคะสำหรับ เอ่อขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับน้องนาริตะน้องโตเกียว ขอไฟหน่อยจ้าขอไฟหน่อยขอไฟสว่างหน่อยจ้าพี่จ๋า อ่าไฟอยู่ไหนจ้า พี่จ๋า ขอไฟหน่อยได้ไหม อ่า นะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าพบกับศิลปินตัวน้อยของเราก่อนนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะน้องๆน้องนาริตะน้องโตเกียววันนี้ได้เดินทางมานะคะมาชมกับ โตเกียวแฟนมีตติ้งครั้งที่หนึ่งของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการนะคะและในอนาคตนะคะหวังว่าเขาจะติดตามต่อไปเรื่อยๆและนะคะจะสร้างความสนุกสนานที่แปลกใหม่แบบนี้นะคะให้ทุกคนได้อิ่มเอมกันไปเรื่อยๆนะคะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเอง นะคะนี่ก็ ตื่นต้นเนาะตื่นต้น เหมือนพูดวัฒนธรรมงานสงกรานต์หรือเปล่าคะ เราเราไม่ได้อยู่ในงานสงกรานต์วะ ไม่คิดด้วยที่ไม่เดี๋ยวด้วยนะนาริตะนะ นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะสำหรับสีสันนะคะรอยยิ้มกับความน่ารักนะคะน่าเอ็นดูของ หนุ่มน้อยของเราแล้วก็สาวน้อยของเรานะคะขึ้นมาบนเวทีหาพี่ไม่เดี่ยวไหม เอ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 เห็นหน้าพี่เดี่ยวแล้วให้เลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะดูดูโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยใครใครอยู่บนจอคะใครอยู่บนจออ่าบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย ขอไมค์ขอไมค์ให้บอสด้วยนะคะ ขอไมค์จะง่วงนะคะขอไมค์หน่อยจ้า อ่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกอยู่ไหนครับ โตเกียวจะมาเอาเงินเหรอครับ เมื่อนี้ดีใจร้ายครับพี่น้อง ตอนนี้งานเราก็ถือว่าได้เริ่มทานอาหารกันแล้วนะครับการแสดงของเราก็จะเริ่มประมาณสองทุ่มตรงนะครับผมเป็นการแสดงของน้องๆจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกวันนี้ครับดีใจมากมายที่ เอฟ ซี ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมหรือ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นอันเดียวกันครับพี่น้องวันนี้แม่ๆพี่ๆมากันเยอะเลยจริงๆแล้วเราจะรับประมาณ หนึ่งพัน คนแต่ผมมองแล้วว่าพันคนผมมีที่เดินแล้วอันนี้บอกตรงว่าวันนี้ มาไม่ถึง พันคนเพราะว่าถ้าพันคนผมมองว่ามันอาจจะแออัดไปผมก็อาจจะจัดเป็นครั้งที่สองในรอบถัดไปเพราะว่า
ค่ะ ใช่
คนสั่งคนจองกดบัตรเข้ามาเยอะมากแต่ผมไม่สามารถรับได้เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปมันก็จะกลายเป็นเหมือนอยู่วัดป่าแบบว่า มันยมมายำกันมันก็สิว่าหายใจแบบว่าสะดวกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมีความสุขสนุกสนานกันแน่นอน
ค่ะ
มีที่ถ่ายรูปตรงนั้นถ่ายได้เลยนะครับ มีรูปพกกลับบ้านได้เลย วันนี้ศิลปินถ้าเกิดแสดงเสร็จแล้วใน part ของคอนเสิร์ตก็จะลงไป enjoy กับแม่แม่พี่ๆวันนี้ของเราทำเป็น meeting แบบกระชับมิตร ใครที่อยากชนแก้วกับทีมงานโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กวันนี้ก็เต็มที่เลยนะครับใครมีเรื่องราวต่างๆ อยากเมาส์มอยหอยสังเมาส์พื้นอะไรเงี้ยก็กระซิบมาได้